ไม่ทรงค่ะไม่ทรงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ในตอนเจ้าวันใหม่เฮาค่ะในวันเมื่อในข้าว Hsai Mork Hom เตออนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยเงาลายตองซานซูจีในค่ะเนาะว่าเป็นจึงหือมีจึงหืออันว่านั่นในค่ะอ้อ ออค่ะในก็อยู่ที่ของสีซึกมานค่ะสืบเพิ่มเอาตั้งพิษอองซานซูจีแทงว่าจังหนังใน คอมมาชินฝ่ายตึกดอเพียวมวยลองกินสู้กินลาบกล่าวแน่ว่า อองซานซูจีแลแทงอะไรก็มีลองกินสู้กินลาบในค่ะว่า เมื่อวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดใหม่หนึ่งค่ำปีใต้ซอยหนึ่งป่าสิบห้านี้สื่อข่าวรอยเตอร์สอ้างอิงออกในไว้ว่าคอมมาชินฝ่ายตึกต้อเพียวมวยลองกินสู้กินลาบอันอยู่ฝ่ายใต้กุ้มกำของสีซึกมานไล่กล่าวเน่เอาตั้งพิษผู้เกื้อกลุ่มจึงเมืองอองซานซูจีแลเจ้าหน้าที่แทงอะไรก็ในภูเขาจุ่มปฏินกยุง เอ็น แอล ดี ว่าใน ผู้อันต่างเอาตั้งพิษเทียงปอกกำในเตเป็นผู้เกื้อกลุ่มจึงเมือง ผู้อันถูกต่างเอาตั้งพิษเทียงปอกกำในเตเป็นผู้เกื้อกลุ่มจึงเมืองอองซานซูจีผู้ก้อนเจเวงเว้งเนปิตอดอกเตอร์เมียวอ่องเกียมผู้ก้อนเจเว้งเนปิตอเยมินอูแหลผู้เข้าจมคอมมตีฝ่ายเริ่มไหลหมดใสโอมินตู่ตั้งหมดสีก้อนะคะ วันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นก็จอมินทุนฝ่ายปืนเผาก่อเสียซึกมานมาบเนลาดกว่าในปางซับแลงแจงข่าวอันจัดเฮ็ดดีเนปีตอนนั้นว่า เพียวมินเต็งจอมพ่องหลงเติ้งตากงไล่เอาคำเจ็ดจ่อย อีกดังเงินดอลลาร์อเมริกัน หกแสน ปันอองซานซูจีลองในในมันผิดหมายมีอโมคดีลองกินสู้กินลาบและคอมมาชินฝ่ายตึกดอเพียวมวยลองกินสู้กินลาบว่าจังหนังไหนนี่ค่ะ นอกเลือเซนั่นค่ะอองซานซูจียังถูกกล่าวในว่าการกินสู้กินลาบลองกาคาตีลินตาก่อสร้างลุ่มต่อคินจี ฟองเดชินเฮ็ดให้จึงเมืองและซุ่มเงินนำถึง ห้าเหงสองปากล้านเปียในไลหันในหลีกปืนเผาของซึกมานออกไว้นะคะ ออนนานในของสีซึกมานไลปืดเอาตั้งพิษออกซานซูจีไว้ตั้งหมดมีอยู่หกอโมคดีเหมือนจังหนังเอาเครื่องกับสืบลาดต่อกันในเนาะวอก วอกกี้ทอกกี้อันอำใจอันอ่ำมีไว้หลายสิน นั่นไว้ในมือเนี่ยค่ะป่นเป็นคอหามหมายมีตั้งเป็นโควิด สิบเก้าป่นเป็นหมายมี การกับสืบในเนาะเยี่ยงอ่านแหล่ตั้งใจเฮ็ดให้ก้นเมืองตื่นสารสุกซักอ่อนเก้าอีกตั้งป่นเป็นหมายมีความลับลงปองจึงเจอในไว้ว่าไหนค่ะข้อมูลอันในสื่อข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ไหนค่ะโอ้โหพี่น้องค่ะถอมเย้าในอกในใจเป็นไว้เจิงพองค่ะญาตดตามหมายมีแทงว่าจังหนังในไหนค่ะอ๋อค่ะลูกดีในเสียวดอกกำในเตอ่อนพี่น้องค่ะกว่าด้วยแทงตอนนึงค่ะเป็นในเกี่ยวเลยลองเงาลายเมืองคมตุ่มก้อยหนังเก่าค่ะ แน่เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ออสเตรเลียและญี่ปุ่นตึกโซนของสีซึกมานให้กึดยืดลองเฮ็ดให้จ้า เมื่อวันที่เก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันเดือนหกลับปีได้สองพันหนึ่งร้อยสิบห้านี้ใน พ้องลงฝ่ายนอกเมืองเมืองออสเตรเลียและดังเมืองญี่ปุ่นเลยฮบทบอุบโอกันเสลาดป้าลองเมืองคมตุ้มอันมีลองฮกให้จ้าเป็นอยู่ในสีออกลีกปืนเผาสารคัดอำหันลีจ้อมลองในว่าใน ในลีกปืนเผาสองเมืองโฮมกันออกนั้นตึกส่วนลาดถึงของสีซึกมานว่าให้กึดยึดลองเฮ็ดให้จ้าต่อก้นเมืองโฮมตุ่มสีปันขว้างก้นเมืองลาดออกหนังลอดแล้วโคมป้าปล่อยปันขึ้นก้นเมืองเจออันติงยับไว้เจอนั่นตั้งเซ็งว่าไหน พ้องลงฝ่ายนอกเมืองแลพ้องลงฝ่ายแกดแคเมืองจับปาน เลยอุบกันตั้งพ้องลงฝ่ายนอกเมืองแลพ้องลงฝ่ายแกดแคเมืองออสเตรเลียเลยตั้งออนไลน์สีสองเมืองเลยอุบโอกันลองสุนเลยสุนเป็นก้นในปืนตีว่าจังหนังใน เกี่ยวกับเลยลองเกี่ยวลองนานน้ำปังหลายแขปอดจ้านนั่นก็ยังตึกโซนลาดป้าว่า ให้สร้างลองนิ่มเศร้าในแม่น้ำอันมีในแก่ไต้หวันและเมืองแขเส ยังลาดป้าว่ามีลองไม่ใจจ้อมฮ่องกงอัน อันดิโมคราซีอ่อนอ่อนลงอยู่นั่นว่าจังไหน พ้องลงสองเมืองในยังลาดป้าว่าลองอันก้นเคอมุสลิมอันอยู่ที่ในปืนตีสิ้นจางเมืองแขถูกป่นเป็นศูนย์และศูนย์เป็นก้นจ้อมหนัง จ้อมหนังผืนลีกรายงานมีไว้นั่นก็ไม่ใจจ้อมอยู่ว่าไหนเกี่ยวกับลองเคอก้นในสีก็ยังตึกส่วนไฮไลส่งจุ้มอันลอดแล้วแลจุ้ม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อันจอยเทียมก้นทบตั้งอย่าเผิดเขาและเข้ากว่ากดทัดด้วยในปืนตีจินจางนั่นว่าไหนพ้องลงฝ่ายนอกเมืองเมืองแขขึ้นตุ้มตอบลานลองในตีปางซับแจงข่าวว่าอย่าให้แลย่าลูลองงำเย็นในปืนตีแลอย่าให้แลเข้ายุงจ้อมปัญหาในเมืองแขว่าจังไหนค่ะ อ๋อค่ะพี่น้องเฮาค่ะอันในไหนก็ได้เป็นข่าวเงาค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยลองการว่านการเมืองในค่ะเนาะหลายเจอหลายเปิงค่ะ ออสเตรเลียและญี่ปุ่นค่ะเนาะตึกส่วนของเสียซึกมันให้กึดยึดลองเฮ็ดให้จ้าในค่ะว่า อ๋อค่ะพี่น้องเฮาค่ะถ่อมยาวในอกในใจเป็นไว้จึงหือพองในค่ะเนาะเงาลายหลายเจอหลายเปิงในค่ะนะอันเป็นอยู่มีอยู่พ้องยามมือเหลียวในในค่ะเนาะ ค่ะในตอนในแต่ข้าว Hsai Mork Hom เลยเอาโหคอค่ะเนาะสองโหคอมาอ่านในปันปีพี่น้องๆเฮาในค่ะนะในตอนในแต่ก็เฮาค่ะแต่กว่าด้วยเงาลายกูลองๆค่ะเนาะกะช่องด้วยคันแลกเงินอีกนึงในค่ะนะ คันแลกเงินตีในเมืองเฮาค่ะในก็ลงอยู่ติ๊กๆนะคะอ๋อพี่น้องเฮาค่ะเพราะว่ามาถ่อมด้วยผู้ลงเหรียญเขาว่าในยังเตมีตื้อตั้งลงแทงอยู่นะคะว่านะเงินในมันเตขึ้นเตลงในก็มันเตอยู่ดีอันป้ายมักมียอกก็วานเมืองค่ะอ๋อมันจังหนังวานเมืองในค่ะนะวานเมืองสุกสุกอันว่านั่นมันเกี่ยวข้องก้นเมืองอันว่าแห้งเลยในเพราะว่าวันเมืองสุขค่ะเนาะเงินในลงกำเหลวค่ะการไปมักมีก็โตว่าสังว่าจังไหนอ่ามันก็ได้เป็นเฮ็ดจังไหนในนั้นค่ะนะเนาะเพราะว่าคันเงินลงเนี่ยก็มันก็ตุ้มเตือนลองการกินย่ำก้นเมืองค่ะเนาะเมื่อเหลียวในประวัน หนึ่งแสน เปียในแหลกแลเงินไทย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ค่ะเนาะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะปยอก็อ่าปอแทงเงินแขค่ะเนาะอ๋อเพราะว่า หนึ่งแสน เปียในแหลกแลเงินแขใน สามปากแปดสิบแปดจุดสี่ศูนย์หยวนนะคะอ๋อเนาะเมื่อวันนั้นพ่อค้าต้องพิษเหมือนทางสี่ร้อยปลายห้าร้อยปลายเนี่ยนะเพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์ค่ะเนาะเงินดอลลาร์อเมริกันค่ะเนาะ หนึ่งแสน ในแลกแลเงินเงินดอลลาร์อยู่ หกสิบจุดเจ็ดเจ็ด หกสิบจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ว่าจังหนังไหนค่ะเอาค่ะนี่ก็เป็นเงาไล่ขันแลกเงินนะคะเนาะก็ได้เลยหันว่าขันแลกเงินมันก็ยังตึกลงอยู่ในค่ะนะอำไปขึ้นค่ะย่ำย่ำขึ้นถึงซองยังก็ สองพัน เอานั่นนะ <laughs> เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ปลายแก้วค่ะนะเมื่อเร็วเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ปลาย หนึ่งพันแปดร้อย ปลายเนาะเพราะแลกเงินไทยเนี่ยเมื่อก่อนในยามคืนถึง สามพัน จังแน่นะเพราะว่าเฮาค่ะมาลาลอยลองขันเงินในค่ะนะพี่น้องค่ะอันเป็นปอลุงเฮาค่ะปอเฒ่าเฮาค่ะมันก็ยังเตตันคึดค่ะเนาะเมื่อก่อนก่อนในค่ะนะเมื่อก่อนก่อนในเมื่อคมตุมเมียนมาเนี่ยนะยามเป็นวันเมืองที่อันขึ้นใหญ่เมืองนึงค่ะนะที่ในเอเชียในค่ะเนาะขันเงินจังได๋ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะว่าก้อยกะว่าเมื่อเหลียวได้ก็ลงมาจึงว่านั่นค่ะยาวค่ะยินจมกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะดอนดังเฮอที่โฮกเงาไล่คือตอนนั้นก็แค่นดอทเตไว้ Subscribe ใส่กำค่ะนะยินจมใหญ่นำค่ะอ๋อไม่สูงค่ะ